สวัสดีครับผม วันนี้จะมาเทสจุฬา2 เมตร 10ครับ เป็นจุฬาทรงโคราชนะครับ เราโค้งแข็งแล้วครับผม จะเน้นมันใส่นะครับเมาส์นิ่งนะครับ จุฬานี่จุดเด่นมันต้องใส่นะครับ แต่ก็เป็นตัวเลขที่ผมเราโค้งแข็งนะเพื่อนเดี๋ยวมา วัดระดับกันครับ เอา หนาโกนไปหน่อยเพื่อน ถ้าหนาโกนถ้ามันระดับนี่บักขึ้นแน่นอนครับ ต้องขึ้นได้ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวลองเอาธนูมาเสริมครับ ประมาณนี้ขึ้นแน่นอน อ่ะเดี๋ยวไปเทศกันครับจุกรู ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองแบบมาต้องถ่วงหัวนะครับ ลองแบบ ที่มันหนาก้นอะว่าจะขึ้นก่อน ครับเพื่อนๆลำนี่โค้งนี่เรา ใกล้มาเป็นบ่าวแสนิ่งไหมอ่ะเราสมดุลเกิด ข้อเสียคือ มันมาแส่นะไงต้องแกะให้มันแส่ครับ ถ้าเกิดถ้าได้ดิ่งนี่คือดิ่งมันมีกราฟเด้อดิ่งจนตกดินวะ เพื่อนๆท่านใดรู้วิธีที่ว่า ดิ่งแล้วมันเงยขึ้นอ่ะ บอกกันเนอะ คอมเมนต์มากันครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ